แม็กกาบอกเขารู้สึกสบายดีที่ลิเวอร์พูลและให้ความเคารพสโมสรมากนั่นเอง ประกาศขายเสื้อลายเซ็นเจอร์เก้นคล็อปที่คุมลิเวอร์พูลปีสุดท้าย ใครสนใจติดต่อได้ที่เพจเพื่อนกันเราหงส์แดง หรือจะทักแชทมาได้เลยครับ ล่าสุดอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ได้พูดถึงเรื่องที่เรอัลมาดริดให้ความสนใจเขาว่า ผมเห็นแล้วผมได้อ่านข่าวลือพวกนี้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผมโฟกัสกับปัจจุบันมากกว่า ผมรู้สึกสบายดีที่ลิเวอร์พูลและผมให้ความเคารพสโมสรมาก และไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพูดถึงเรื่องของสโมสรอื่นนั่นเอง ส่วนตัวมองว่าแม็คอัลลิสเตอร์เขาวางตัวได้ดีมาก แม้จะมีข่าวลือกับเรอัลมาดริดก็ตาม เขาดูให้เกียรติสโมสรที่เขากำลังเล่นอยู่ในเวลานี้ และสัมผัสได้ถึงความจริงใจที่เขาได้พูดมาทั้งหมด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านักเตะอเมริกาใต้ส่วนใหญ่มักจะมีความฝันสูงสุดอยู่ที่สเปน แต่ถ้ามองในแง่ดีแม็กก้ายังมีสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลอีกหลายปี และถ้าจะปล่อยสโมสรก็คงตั้งค่าตัวไว้สูง มาดริดก็คงไม่ยอมทุ่มแน่ครับ